ภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือสภาพขาของยาย ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมขาของยายถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ทุกคนฟังเอง ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ยายยังเป็นเด็ก ยายชอบกินอะไรหวานๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กขนมไทย น้ำอัดลม ยายกินหมด ยิ่งหวานมากเท่าไร ยายก็ยิ่งชอบโหร้านขนมไทย คอยดูนะ เราจะกินทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ขนมชั้นขนมเปียกปูน บัวลอยไข่หวาน เราจะกินให้เกลี้ยงเลย เมื่อยายโตเป็นผู้ใหญ่ ยายก็ยังกินของหวานไม่หยุด โดยเฉพาะชานมไข่มุกเนี่ย ยายชอบมาก ชานมไข่มุกแก้วเดียว มันจะไปพออะไร อย่างฉันต้องจัดไปวันละสามแก้ว เช้ากลางวันเย็น บางวันก็กินก่อนนอนไปอีก เวลากินก๋วยเตี๋ยว ฉันก็จะใส่น้ำตาลเยอะๆ เพราะถ้าไม่หวานมันก็จะไม่อร่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกช้อนหนึ่งละกัน หก เรียกได้ว่ายายติดของหวานตั้งแต่เด็กยันแก่ อืม นี่เอ็งทำอาหารภาษาอะไรเนี่ย ไม่หวานเลย แม่ไม่ชอบ อย่างฉันน่ะ ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ โหแม่ใส่น้ำตาลเยอะขนาดเนี้ยจะหวานแสบคอไหมเนี่ย ก็แม่ชอบกินแบบหวานๆนี่นา แต่แม่แก่แล้วนะ กินหวานขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นเบาหวานหรอก ให้หนูพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลดีไหม ไม่ตรวจอ่ะ แม่ไม่อยากเจอหมอ อีกอย่างนะ แม่ก็กินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กยันแก่ แม่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ตอนนั้นแม่ยังอายุไม่เยอะ ร่างกายของแม่ยังแข็งแรงไง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะแม่ แม่อายุมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นสิ ไม่เอาอ่ะ แม่ชอบกินอะไรหวานๆ แล้วแม่ก็จะกินต่อไป แม่นะแม่ แก่แล้วพูดยากพูดเย็นเป็นเด็กเลย ทำไมวันนี้ฉันถึงรู้สึกสายตาพร่ามัวจังเลยอ่ะ มองอะไรก็ไม่ค่อยจะชัดเลย แล้วนี่ฉันทำไมรู้สึกชาแปลบๆที่ปลายเท้าด้วยเนี่ย อ้าวแม่ ทำไมที่เท้าแม่มีแผลอ่ะ ไปโดนอะไรมา อุ๊ย จริงด้วย แม่ก็ไม่ได้สังเกตเลย มีแผลที่เท้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเองไม่ทักแม่ก็ไม่รู้ หนูกลัวแม่เป็นเบาหวานจังเลยอะอาการของแม่มันเข้าข่ายมากเลยนะ สัญญาณแรกๆของคนที่เป็นเบาหวานก็คือ รู้สึกหิวบ่อยกระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย ผิวแห้ง คันบริเวณผิวหนัง ตาแห้ง มีอาการชาที่เท้า ร่างกายซูบผอม เมื่อเกิดบาดแผลก็มักจะหายช้า โดยเฉพาะบริเวณที่เท้า ผู้ป่วยเบาหวานบางคนก็ถูกตัดเท้า เพราะเส้นประสาทเสื่อมทำให้ไม่รู้สึกเจ็บปวด ผิวหนังที่เท้ามักแห้งมาก และเกิดรอยแตกได้ง่าย ซึ่งนำไปสู่การเกิดแผลติดเชื้อ แม่ก็ไม่อยากไปหาหมออยู่ดีอะเพราะหมอต้องบอกให้แม่เลิกกินของหวานแน่เลย แม่อดไม่ได้หรอกนะ มันเป็นของโปรดแม่ งั้นหนูก็แล้วแต่แม่แล้วกัน อยากถูกตัดขาก็ตามใจ หนูเตือนแล้วนะ เพราะยายไม่เชื่อลูกสาว ไม่ยอมรักษาตัว แล้วก็ยังกินของหวานๆอยู่ทุกวี่ทุกวัน จากบาดแผลที่เท้าขนาดเล็กๆ ตอนนี้ขยายใหญ่ขึ้น ทั้งอักเสบติดเชื้อ ยายก็ไม่ได้ใส่ใจ สุดท้ายก็ต้องถูกตัดขา แม่จ๋าวันนี้มีอะไรกินจ๊ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก วันนี้ยายเป็นคนเข้าครัว ฮะ ยายเป็นคนเข้าครัวเหรอ ใช่แล้วจ้ะลูก ถ้าอย่างนั้นรสชาติอาหารวันนี้ก็ต้องเค็มแน่ๆเลย ฉันน่ะชอบทำอาหารให้ลูกหลานกินที่สุด เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า อืม ทำไมมันจืดแบบนี้เนี่ย ต้องเติมน้ำปลาสักหน่อย อืม ยังจืดอยู่เลย อย่างนี้ต้องเพิ่มเกลือลงไป อืม อร่อยแล้ว มาแล้วจ้า กับข้าวฝีมือยายมาแล้ว อ่ะ ลูกๆหลานๆ เอาไปกินซะ แม่กินก่อนสิ หนูนั่นแหละ ลองชิมก่อนสิ แม่ลูกคู่นี้เกี่ยงกันอยู่นั่นแหละ รีบกินเร็ว จ้าแม่ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม ถ้าแม่ลดเค็มสักหน่อยนะ จะอร่อยมากเลย ถ้าจืดกว่านี้ก็ไม่มีรสชาติแล้วจ้า แม่หนูว่านะ คราวหลังอย่าให้ยายทำอาหารเลย ไม่อย่างนั้นเราเป็นโรคไตกันทั้งครอบครัวแน่ แม่ก็กลัวอยู่เนี่ยลูก งั้นแม่ต้องรีบเข้าครัวทำอาหารก่อนยาย จ้าลูก แม่จะรีบตื่นแต่เช้าไปทำอาหาร อ้าว เขามาทำอะไรในครัวแต่เช้าเนี่ย ทำอาหารจ้ะแม่ ทำไมต้องทำด้วย มันเป็นหน้าที่ของแม่นะ เอ็งจะมาแย่งหน้าที่แม่ทำไม ออกไปออกไป เดี๋ยวแม่จะทำต่อเอง ไม่ต้องจ้ะแม่ เพราะหนูทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ไปนั่งรอเลยนะ เดี๋ยวหนูเอาอาหารไปเสิร์ฟ งั้นก็แล้วไป ฝีมือแม่เป็นยังไงบ้างจ้ะลูก วันนี้อร่อยสุดๆเลยจ้ะแม่ แล้วแม่ละจ๊ะ อร่อยไหม ไม่เห็นอร่อยเลย จืดเกินไปหนูว่ารสชาติที่แม่ทำมันโอเคเลยนะจ๊ะยาย ก็ยายไม่ชอบอ่ะ เอาน้ำปลาใส่เพิ่มดีกว่า พอแล้วแม่ แม่ใส่น้ำปลาเยอะไปแล้ว ใส่แค่นี้มันจะไปมีรสชาติอะไร แม่ต้องใส่เยอะๆ นี่ ใส่เยอะๆเลย อืม อร่อย อย่างนี้แหละกำลังดี ลองชิมไหมแม่นะแม่พูดอะไรไม่เคยฟัง อยากเป็นโรคไตก็แล้วแต่เลย แม่วันนี้มีตรวจสุขภาพนะ พร้อมหรือยัง พร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว ร่างกายของแม่แข็งแรง ตรวจไปก็ไม่เจออะไรหรอก ผลตรวจสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ ป้าร่างกายแข็งแรงดีใช่ไหมคะคุณหมอ หืม คุณป้าไปกินอะไรมาคะเนี่ย หมอตรวจเลือดแล้วพบว่าปริมาณโซเดียมในเลือดของคุณป้าเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ ก็แม่นะสิคะคุณหมอชอบกินแต่อะไรเค็มๆ ทำกับข้าวก็ใส่เกลือกับน้ำปลาตั้งเยอะ ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟัง ก็อาหารจืดๆอะป้ากินไม่ลงค่ะคุณหมอมันไม่อร่อย ไม่ได้นะคะคุณป้า ต่อไปคุณป้าต้องปรับพฤติกรรมการกินนะคะ ไม่เช่นนั้นจะเสี่ยงต่อโรคหลายโรคเลย เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจ อัมพาต โรคเบาหวาน ค่ะคุณหมอ ได้ยินแล้วใช่ไหมแม่ ถ้าไม่อยากป่วยหลายโรคก็ห้ามกินเค็มอีกนะ รู้แล้วรู้แล้ว